คือที่หลวงพ่อปรากฏจริงๆที่ถ้ำหนองปลาหลวงพ่อใช้ว่าช่องช่องหิน ช่องหิน ตรงนี้มีมีพระพระมหาชนะไปไปสำรวจแล้วก็ไปดูว่าตรงนี้คือที่หลวงพ่อก่อนรกกว่านี้เยอะป่าทึบและทางนี้มันจะลงไปไปที่ แอ่งน้ำไปที่บ่อน้ำ ที่หนองปลาที่ถ้ำหนองปลา คือครั้งแรกเลยที่หลวงพ่อออกธุดงค์เนี่ยหลวงพ่อออกธุดงค์นี่ที่จริงด้วยแต่ที่จริงแต่ที่จริง แต่ที่จริง
หนองปลาที่อยู่ตรงถนนใช่ไหมคะ
อ่าแต่ว่ามีสองถ้ำนะมีถ้ำพระกับ ถ้ำเสือเนี่ยมีถ้ำพระกับถ้ำ ท่านพักที่ที่ที่นี่เชิงหน้าถ้ำ ซึ่งหลวงพ่อพระอาจารย์วีเคยบอกหลวงพ่อว่าอย่าปักกลด งู ทั้งอยู่ที่หัว นอนเวลานอนนะแล้วมันอยู่ที่ที่หัวหลวงพ่อมือไปจับดูก็รู้ อ่าเขาเรียกมีเหมือนเหมือนอะไรหนักๆอยู่ที่หัวก็เลยจุด ยุนยุนจุดเทียนพอจุดเทียนดูปั๊บค้างคาวก็แตกกระจายฟ้าไปทีนึงหลวงพ่อไปดูอ่ะก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็นอนต่อ มาอีก อ่ามาอีกหลวงพ่อก็จุดอีกก็ไม่ไม่เจออะไรแต่หลวงพ่อเอามือไปแตะๆดูก่อนก่อนที่จะจุดเทียนนะแกบอกแกบอกมีเนื้อยุ่นยุ่นตัวใหญ่ๆหนักๆหลวงพ่อก็คิดน่าจะเป็นงูอ่าแล้วครั้งที่สองก็เจอเจอแมงป่องมั้งเจอตะขาบเออเจอตะขาบเจอตะขาบกัด กัดแล้วก็อ่าเช้า เช้าแรกที่ไปบิณฑบาตได้ข้าวเปล่าสองบ้าน กลับมา นั่งฉันข้าวเปล่าอย่างเดียวนะนั่นคือธุดงค์สอนอะไรธุดงค์สอนอะไรใช่ไหมฮะเพราะไม่มีใครรู้นี่จะมีพระธุดงค์มาเดินมาบิณฑบาตอันเช้านั้นคือได้ฉันข้าวเปล่าสองบ้านขณะนั่งฉันข้าวเปล่าก็เจองูอีก ก็เจองูอีกเป็นงูใบไผ่โอ้โตโตมาก งูเห่าใบไผ่ นะแต่หลวงพ่อก็เลยนึก ปักขวางทางของสัตว์เพราะงูมันคงจะลงไปหาหนองน้ำหลวงพ่องูมันคงลงไปที่หนองน้ำไปหาปลาเขาทำหนองปลานี่นะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงนั้นเป็นทางเดินไม่ทาง
ก็มีวิธีสังเกตอยู่ถ้าสัตว์ไปมันจะมันจะทางมันจะไม่ไม่อ่าไม่มันจะมีร่องรอยของการเดินของสัตว์นะครับครับผม นี่นี่น้องออกไปจริงที่นี่ไปกัน